นินดูมาแล้วใช่ไหมฮะว่าคำนวณออกมาแล้วว่าปีหนึ่งของเราถ้าออกมาสักเท่าไหร่ฮะ8
ครับ
ล้านตัน
8 ล้านตัน9 ล้านตัน
ยังไงก็ไม่พอ
ยังไงก็ไม่พอ
เพราะฉะนั้นถ้ามั่นใจว่าไม่พอเนี่ยเราก็สามารถที่จะบอกอ้าวเวียดนามขายก่อน
ครับ
15 บาทเดี๋ยวฉันขาย18 บาท
ครับ
แล้วไม่ต้องขายหมดไม่ต้องกลัว
ครับที่เหลือเลย เรามาส่งเสริม
ขายน้อยแต่เอาราคาดี
เราคดี แล้วเราก็เอาข้าวที่เหลือนี่ ตีตลาดใหม่ สร้างตลาดใหม่ของฟรี
ให้ลองชิมจะได้ติดใจอย่างนั้นนะฮะ
ถ้าผมจะขายให้เกาหลีเหนือนะฮะ ผมจะให้ผ่อนซองเลยเพราะมันของฟรี หรือไปแลกเลย
คือได้มูลค่าของเงินมาแล้ว
อะไร
จากการขายแพง
จะขายแพง
ที่เหลือไม่ต้องไปขายแล้ว ตีตลาด
ตีตลาด
เกาหลี
เกาหลีเหนือนะ เอาข้าวหอมมะลิไปเลยอย่าไปนึกว่าเรา ขายถูก แล้วเอาข้าวไม่ดีนะถ้าเป็นวิธีผมเนี่ย ผมจะเอาของดี โอ้โหเอาข้าวหอมมะลิกินเข้าไปนี่ลื่นคอไม่ต้อง มีกับเกิบเอามา ช่วยกลืนลื่น ในชีวิตเขาต้องจำได้เลยว่าโอ้โหข้าวไทยทำไมอร่อยอย่างนี้ เมื่อไหร่เกาหลีเหนือรวยเมื่อนั้น ก็ต้องมาซื้อข้าวไทยไปบริโภค เหมือนจีนนะวันนี้ ไปถามคนจีนที่ใครๆก็รู้จัก ข้าวไทยอร่อยที่สุด
หอมมะลิไทยใช่ไหมฮะ
หอมมะลิ
เพราะแบบนี้แหละ
แล้วขายแพงด้วย
ให้ติดใจเลย
ให้ติดใจเลยอย่าไปเอาของไม่ดีไปขายให้เขานะ เราต้องสร้างตลาดในระยะยาว
มองอนาคต
อนาคตแล้วเกาหลีเหนือยังไงก็ต้องรวยขึ้น ถ้าไม่ไปเซ็นเซอร์เขาแล้วนะ
ตอนนี้เราพูดถึงยางพูดถึงข้าวแต่ว่าน้ำมันบนดินของคุณธนินเนี่ยเท่าที่ผมฟังก็คือ130 ล้านไร่ทั่วประเทศพื้นที่การเกษตรคือปลูกทุกอย่าง
ไล่ ครับ
ในจำนวนนี้เนี่ยคุณธนินบอกว่ามี67 ล้านไร่ที่ปลูกข้าว
ครับ
แต่คุณธนินกำลังเสนอโมเดล ผมใช้คำว่าปฏิวัติการเกษตร
ครับ
ซึ่งจะถูกจะผิดท่านผู้ชมก็ลองฟังดูเนี่ยนะ
ลองฟังดูสิใช่ไหมครับ
อ่ะมันคืออะไรอธิบายตรงนี้
เราเอา25 ล้านไร่
จาก67นะ
จาก 67นะฮะ
ที่ปลูกข้าวอยู่นะ
ที่มีชลประทานที่พร้อมที่จะจัดรูปที่ดิน ปรับรูปที่ดินเราเคยทำแล้วแต่ยังทำไม่จริงไม่จัง
ครับ ครับ
คือเอาน้ำเนี่ยที่มีที่ลุ่มที่มีชลประทาน แล้วก็ทำไส้ไก่ทำถนนเข้าไร่นา
ฮะ
นี่แหละ ถนนเศรษฐกิจที่แท้จริงเพราะเราขับรถไปสิสุดลูกหูลูกตาชาวนาเนี่ยเวลาจะทำนาเนี่ย ต้องแบกของเข้าไป เวลาเก็บเกี่ยวแล้วต้องแบก จากสุดลูกหูลูกตาแบกมาขึ้นถนนลองคิดดูสิแรงงานจะเอาที่ไหนต่อไป นะเราน่าจะจัดรูปที่ดินปรับรูปที่ดินจัดให้มันมาตรฐานเหมือนกับอุตสาหกรรม
หนึ่งคือเอาพื้นที่ที่มีน้ำก่อนถูกไหมฮะ
มีน้ำก่อน 25 ล้านไร่
น้ำสมบูรณ์ 25 ล้านไร่
แล้วก็มาทำให้สมบูรณ์แบบ
อันนี้คือลงทุน
ลงทุน เท่าไหร่ลงไปเถอะ คุ้มแน่นอน
หมายถึงให้มีระบบชลประทานเต็มที่
เต็มที่เลย
น้ำได้อยากได้เมื่อไหร่ทำได้เอาได้เนี่ยนะ
เอาได้เมื่อไหร่ต้องการให้น้ำออกก็สูบน้ำออกได้เมื่อไหร่
เป็นแสนล้านนะลงทุนเนี่ย
เหมือน เป็น300,000 ล้าน แต่ พับเดียวเนี่ยผมจะคิดให้ฟังนะ ถ้าเรา25ล้านไร่เนี่ย
ฮะ
จะได้เงินเอา15บาทนะ
ฮะ
9แสนล้านบาท จะได้9แสนล้านบาท
แต่ต้อง15 บาทนะ
15บาท
ต้องทำให้ได้นะ
ได้แน่นอนถ้าเราทำแบบนี้นะเผลอๆ25บาท เราต้องไปแพงเท่ากับน้ำมันแหละ มิฉะนั้นเราลงทุนไปแล้วไม่คุ้ม ผลผิดจะสูงขึ้น ความเสี่ยงไม่มี นะฮะ แล้ว25ล้านไร่ เท่ากับ67ล้านไร่ ผลผิดยังมากกว่าอีก
ข้าวที่ออกมาเนี่ยปริมาณเนี่ยนะ
ข้าวที่ออกมา จะมากกว่า67ล้านไร่
ที่ปลูกกันอยู่ทั้งหมด
ที่ไต้หวัน
ครับ
นี่เขาทำมาหลายสิบปีก่อน แล้วลองไปผมจะไปศึกษาดูซิว่าที่ทำกันใหม่ๆยังมีประเทศไหน คือเกษตรนี่ครับ
เขาทำไงฮะเขาทำไง
คือเขา แบบนี้ขุด ดิน เป็นคลองสองน้ำ
ครับ
ขึ้นมาทำถนน
ฮะ
รถปิกอัพรถ6ล้อเข้าไปได้ แล้วก็ดึงไป500เมตร
ปีกออกข้างออกข้างเนี่ยนะ
คลอง ข้างละ500เมตร
เหมือนเป็นขาเป็นตาข่ายออก
ออกไปเลยข้างละ500เมตรก็ไปขุดคลองระบายน้ำเล็กๆนะฮะ รถตุกๆนี่วิ่งได้ นะฮะนี่เวลาเราไม่ต้องการน้ำก็ปล่อยออก ทางคลองระบายน้ำ ถ้าเราต้องการน้ำก็เอาคลองใหญ่เนี่ยให้สองข้าง นะฮะแล้วเวลาฆ่าศัตรูยาศัตรูพืชนะฮะรถคันหนึ่งวิ่งตรงกลาง น้ำยาอะไรต่ออะไรอยู่ตรงกลาง ดึง พลาสติกเบาๆไปข้างละ500เมตร
ครับ
กลายเป็นว่า1,000 เมตร รถ3คันเนี่ยวิ่งพร้อมกันไป โอ้โห ฆ่ายาเอายาฆ่าหญ้ายาฆ่าศัตรูพืชทีเดียว
ให้ปุ๋ยให้อะไรก็ทำทีเดียว
ให้ปุ๋ย ทำทีเดียว ทำได้สบาย
อันนี้คือเปลี่ยนใหญ่เลยนะฮะ
เปลี่ยนใหญ่วันนี้ ได้วันทำมาหลายสิบปีแล้ว หลายสิบปี มันมีตัวอย่างที่เขาทำสำเร็จ แล้วเกิดอาชีพขึ้น3อาชีพ อย่างน้อย2อาชีพ
จากการปฏิรูปอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ
ปฏิรูปอันนี้ นะฮะ อาชีพที่หนึ่ง เพาะกล้าขายมีโรงงาน เพาะกล้า เป็นอุตสาหกรรมไปเลยนะ
ฮะ
เพาะกล้าในถาด แล้วก็เลี้ยงจะเรือนหนึ่ง ทำให้เวลาลงไปปลูกเนี่ย สั้นลง1 เดือน ทำให้ได้3ของ
ครับ
นะฮะ
3 รอบเหรอฮะ
3 รอบ
ก็ต้องแปลว่ามันต้องสมน้ำดินสมบูรณ์
สมบูรณ์แล้วกล้าที่ไม่มีโรค ดินต้องมาฆ่ามาแรง เอา ปรับเรื่องเชื้อรา ทำให้กล้านี่แข็งแรง ทุกต้นนี่แข็งแรงเท่ากัน
ครับ
ใส่ปุ๋ยใส่อะไรอยู่ในดินผสมดินเสร็จ
ครับ
ไม่ทราบว่าคุณสรยุทธ์เห็นที่เขา ปูหญ้าไม่เป็นแผ่นๆนั่นแหละออกมาเนี่ยเป็นแผ่นๆอย่างนั้น
ฮะใช่ฮะ เหมือนกัน
แต่ปลูกเป็นกล้า นะฮะ
อันนี้ธุรกิจที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
สองนะฮะ
ที่สอง รับเหมามีทีมงานเลยเฉพาะ มาเหมาให้กับเกษตรกร ขาย นะทำเทือก
อืม
แล้วก็ลำนาเอาเครื่องมาลำให้
อืม
อาชีพที่สาม ก็มาดูแลเรื่องศัตรูพืช ดูแลเรื่องน้ำ
อืม
ดูแลเรื่องเก็บเกี่ยว
ครับเป็นอุตสาหกรรมเลยนะฟังดูแล้ว
เป็นอุตสาหกรรมไปแล้ว
ของไทยจะทำอย่างนั้นได้เหรอฮะ
10,000%
คืออาจจะมีบางคนบอกว่าไปทำลายอาชีพชาวนาแบบดั้งเดิมหรือเปล่าเขาก็อยู่แบบ ทำไป อานะคนจะได้กลับไปอยู่กับท้องไร่ท้องนาอยู่กับครอบครัวไม่ใช่แห่กันเข้ามาคุณธนินกำลังจะให้ปฏิรูปเป็นระบบ อุตสาหกรรมกันหมดเลยเนี่ย
เอาอย่างนี้ครับ ต้องไม่ใช่อุตสาหกรรมอย่างเดียว
อืม
จริงๆแล้วต่อไปนะฮะ
อืม
ประเทศไทยต้อง 70-80%
คือ
เป็นธุรกิจบริการ
อืม
ไม่ใช่ไปเป็นคนงาน คนงานยังต่ำไหม
อืม
คนงานต้องเป็นคนงานที่เป็นไฮเทค
อาชีพชาวนาไม่ต้องสงวนไว้เหรอ
อาชีพชาวนาเหลือ 1.5%
อืม
ญี่ปุ่นวันนี้เหลือ 4% ลดน้อยลงผมเรียนให้ทราบแล้วไง
ฮะ
อย่างผมว่าผมทำสวนผลไม้
อืม
เวลาปีหนึ่งสุกครั้งเดียว
ครับ
เวลายังไม่สุกนี่ผมมีแรงงานก็ไม่มีประโยชน์ไม่รู้จะไปใช้อะไร
อืม
เวลาสุกแล้วผมเก็บไม่ทัน
อืม
คนเดียวเก็บไม่ทัน
ฮะ
ท่านั้นมันต้อง
มันสุกพร้อมกันเนี่ยฮะ
มันสุกพร้อมกัน ถ้าเก็บไม่ทันมันก็ร่วงตกเสียหาย เน่า ท่านเราก็มาวางแผนสิครับ ว่า พอเก็บมะม่วงเสร็จ เราจะไปเก็บต่อไปก็ทุเรียน พอเก็บทุเรียนเสร็จเราจะเก็บอะไร
ก็มีบริษัทมาจัดการ
ต้องเอาบริษัทมาช่วย จัดการเหมือนกับวันนี้ผมจับไก่ ทีแรกก็ให้ลงแขกกัน มาช่วยกันจับโอ้
ลงแขกคือชาวบ้านช่วยกัน
ชาวบ้านช่วยกัน
เอาวิถีชาวบ้านนะ
วิถีชาวบ้านแต่ไม่ไหวเพราะอะไรพอมีงานศพอ้าว ไม่มา งานแต่งงาน ไม่มาช่วยจับ
ไม่มาจับไก่อืม
แล้วก็นานๆจับถึงครั้งหนึ่งก็ทำให้ไก่เราเสียหาย
อืม
จับแล้วปีกหักเอ้ย
อืม
น่องขาหักเอ้ย
อืม
โอ้โหเสียเวลาอีกด้วย
ครับ
แล้วบางทีไม่มาจับโรงงานเรามีคนงานตั้งหลายพันคน
อืม
รอไก่ ไม่มีไก่ไม่ถึง
ครับ
ผู้ซื้อก็รออยู่หน้าโรงงาน
อืม อืม
ไม่มีไก่ขาย
ฮะ
พักหลังนี้เราต้องสร้างมืออาชีพ จับให้
อืม
ตรงเวลา ส่องไปถึงโรงข้าวก็ตรงเวลา
โอ้ จับไก่ต้องใช้มืออาชีพด้วย
ต้องมืออาชีพ ทุกอย่างแล้วก็ทำ วัคซีน ก็มีมืออาชีพอีก
อืม
ทำทุกวัน
อืม
ไปรับจ้างเกษตรกร
ฮะ
กลายเป็นยกเกษตรกรเป็นเถ้าแก่
ไม่มองว่าทำลายอาชีพเขา
ใหม่เขาจะอาชีพอย่างอันนี้เป็นของเขา
ไม่มองว่าไปทำลายวิถีชีวิตเขาเหรอ
ใหม่ วิถีชีวิตเขาดีขึ้น ความเสี่ยงไม่มี พอแล้วผมจะเล่าว่าทำไมความเสี่ยงไม่มี
เอาตรงนี้ก่อน
ครับ
คือต้องเป็นมืออาชีพก็บอกจะบอกอย่างนั้น
ครับ
สินค้าเกษตรหรือน้ำมันบนดินของคุณธนินเนี่ยนะ
ครับ
มันจะมาใช้แบบเดิมไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ถ้าจะเอาโมเดลนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
พูดถึงข้าวอย่างที่บอกถูกไหมฮะทำ25 ล้านไร่ 3 รอบ
ล้านไร่ ครับ
นะฮะ
10อีก30 ล้านไร่ไปปลูกยาง
25 อีก 30 เป็น 55 ปลูกยางพารา
55ยางพาราอีก
ที่น้ำน้อยกว่า
ที่น้ำน้อยกว่าอีก12 ล้านไร่ไปปลูกปาล์
ปาล์มน้ำมันเนี่ยนะฮะ
มน้ำมัน ที่เหมาะสม ที่ลุ่ม
อันนี้เป็นตุ๊กตากลมๆตั้งขึ้นมานะ
ตั้งขึ้นมา ถ้า62 ล้านไร่
ฮะ
นะ เราแบ่งเป็นแบบนี้แล้ว รายได้ที่จะได้นะฮะตามที่ ทฤษฎีใหม่นะครับ เขาก่อนเราเคยได้
คุณธนินโมเดลเนี่ยนะรุ่น
สอง ไม่ใช่บนอันนี้เป็นเอาความรู้จากระดับโลกมานะเป็นความเป็นจริงนะไม่ใช่ผมเฟ้อฝันนะฮะ
อย่างนี้อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นพื้นที่การเกษตร67 ล้านไร่ที่เคยปลูกข้าวจะแบ่งออกมาใหม่
ครับ
แต่ต้องเป็นระบบใหม่หมดเลยนะ
ระบบใหม่ ระบบสมัยใหม่
ต่างคนต่างทำไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้ ต้องเอามืออาชีพมาทำให้ แล้วเกษตรกรเนี่ยกลายเป็นเถ้าแก่
มองว่าเขาเป็นเถ้าแก่
แน่นอนฮะเพราะอย่างวันนี้ก็เป็นเถ้าแก่แล้วยางเนี่ยเจ้าของสวนยางเนี่ยไปกรีดยางได้ที่ไหน ก็ต้องจ้างแบ่งกัน 60-40 คนกรีดยางไม่ต้องลงทุน
ได้แน่ๆ 40%
40 คนลงทุนมีความเสี่ยง นะเอาไป60
เมื่อสักครู่พูดบอกว่า25 ล้านไร่ถ้าทำข้าวแบบใหม่เนี่ยนะฮะ
ครับ
จะได้ผลผลิตมากกว่าที่ปลูก167 ล้านไร่
ครับ
จาก25 ล้าน
ได้เงินนะฮะ900,000 ล้านบาท วันนี้นะฮะ ทั้งระบบ67 ล้านไร่เนี่ย ที่ปัจจุบันนี้ที่เราขายได้นะ200,000 กว่าล้านบาท
ทุกวันนี้
ใช่เฉพาะข้าวอย่างเดียวนะเราได้900,000 ล้าน
ลงทุน300,000 ล้านคุ้ม
คุ้มแน่นอน เผลอๆเนี่ยไม่ถึงปีนึงก็เอาขึ้นทุนหมด
ข้าวได้900,000ถ้าเอาสูตรคุณธนินนะ
900,000 ล้านบาท
ฮะ
ครับ
ยาง
ยาง เรา30 ล้านไร่
ฮะ
รวมแล้วนะตัวแรกนะรวม
อันนี้หมายถึงเปลี่ยนจากพื้นที่ปลูกข้าวปัจจุบันนะ
ครับเอาไป
ไม่ไปนับไอ้ที่ปลูกทางใต้ไม่เกี่ยวนะ
ไม่นะไม่เกี่ยวเลยนะ
ฮะ
เอาไปปลูกยางได้100 กับ 200 ล้านล้านบาท
ครับ
มากกว่าข้าวอีก นะฮะ
ฮะ
ยางนี่จะราคาจะ รายได้จะมากกว่าข้าวอีก รวมทั้งปาล์มทั้งอะไรเนี่ยนะ 2.3 ล้านล้านบาท
2.3 ล้านล้าน
ล้านล้านบาทเกือบจะมากขึ้นมาอีก10 เท่า
อันนี้คุณธนินต้องคำนวณมาอย่างเอาจริงเอาจังนะ
จริงเอาจริง
แล้วทำได้นะ
ทำได้แน่นอน
แต่หมายถึงว่าต้องลงทุน
ต้องลงทุน
แล้วก็จัดรูปที่ดินให้ได้
ให้ได้
ทุกวันนี้67 ล้านไร่ได้200,000 กว่าล้าน
ใช่
จะได้2 ล้านกว่าล้าน
ครับ
10 เท่า
10 เท่า นี่10 เท่ายังน้อยไปนะ ถ้าหากว่าเราขึ้นตามน้ำมันอีกนะ จะมากกว่านี้
มันก็จะโยงมาเรื่องสองสูง
สองสูง
ถูกไหมฮะ
ครับ
อันนี้คือการเพิ่มผลผลิต
ครับ
จัดรูปเขาเรียกปฏิวัติการเกษตรก็แล้วกันเนี่ยนะฮะ
ครับ สมมติเราได้ 2.3 ล้านล้านบาท นี่คือทรัพย์สมบัติของชาตินะ เราพิมพ์เงินได้เลยฮะ ทุกบาททุกสตางค์ ที่เราเพิ่มขึ้นมานะฮะจากบนดินของประเทศไทยเนี่ย
อืม อืม
ก็คือทอง
อืม
ทำไมเราพิมพ์ พันธบัตรให้มันสอดคล้องกันให้มันสองตัวนี้ balance กันไม่ได้เลย
อืม
แล้วเรายังได้ภาษีอีก ภาษีมูลค่าเพิ่มอีก
พูดถึง
ขึ้นเงินเดือนไปเลย
พอพูดถึงราคาคุณธนินบอกจะไปขายตลาดโลก
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ข้าวเนี่ยส่วนใหญ่ต้องบริโภคในประเทศนะฮะ
ครับ ก็ไม่ละ20 กว่าล้านตันเราขายนอกประมาณสัก9 ล้านตัน
ใช่ครับส่วนใหญ่เนี่ยกว่าครึ่งเนี่ยกินในประเทศ
นะ กินในประเทศ
คุณธนินบอกให้ขายแพงๆคนก็กินแพงกินของแพง
ให้เงิน ขึ้นเงินเดือนไปกินข้าว อย่าไปกดราคาข้าวนะ เพราะข้าวนี่เป็นทองคำก็เหมือนกับเราเอาทองคำไปไว้อยู่แบงก์ชาติ
อืม
มันเป็นทรัพย์สมบัติของชาตินะอย่าเข้าใจผิด
อืม
ทำไมญี่ปุ่นไม่ยอมซื้อข้าวเรา20 บาทหรือ10 กว่าบาท
อืม
ต้องการข้าวให้เขาอยู่200ก็เพราะว่าเขาเป็นน้ำมัน ถ้าน้ำมันราคาถูกลงนะ
ที่
Middle East ถ้าน้ำมันถูกลงนี่ลองดูซิว่า
ประเทศก็จนลงนี่ฮะ
ก็จนลงเลย ถ้าข้าวของเราถูกลงคนปลูกข้าวก็จน
แต่คนไทยทั้งประเทศต้องกินข้าวแพงขึ้น
ไม่เป็นไร เรามีขึ้นเงินเดือนให้สองสูง
เอาที่ไหนมาขึ้นเงินเดือน
ครับเอาเลย
อ่ะสองสูงใช่ไหม
สองสูงนี่คือทรัพย์สมบัติของชาติใช่ไหม 2.3 ล้านล้านบาทเนี่ย เป็นเงินของประเทศไทยหรือเปล่า
ใช่ฮะ
แล้วคนเหล่านี้มีรายได้แล้ว